ขอฝากเสียงซอ คลอเคล้าเสียงเราคร่ำครวญ กลิ่นธูปอบอวล ควันเทียนลอยเวียนสลัว หลับเถิดที่รัก นอนพักห่มธงคลุมตัว ลูกเมียครอบครัวภูมิใจ อ้ายวายชีพพลี ขอฝากเสียงซอ คลอเคล้าเสียงเราคร่ำครวญ กลิ่นธูปอบอวล ควันเทียนลอยเวียนสลัว หลับเถิดที่รัก นอนพักห่มธงคลุมตัว ลูกเมียครอบครัวภูมิใจ อ้ายวายชีพพลี
ท่านผู้ชมคะ ในวันนี้โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย ได้รับเกียรติจากท่านศาสตราจารย์พิเศษธงทอง จันทรางศุ และคุณทัศนะ ลาภรวย ผู้เชี่ยวชาญกรมการข้าว มาร่วมเป็นผู้บรรยายในการถ่ายทอดสดในครั้งนี้นะคะ ขอใช้เวลาช่วงนี้แนะนำทั้งสองท่านสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วก็ขอกราบขอบพระคุณค่ะ ศาสตราจารย์พิเศษธงทอง คุณทัศนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ บรรยากาศในวันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าก็มีทั้งนายกรัฐมนตรี
No, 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 I mean it. It's huge. Biggest darn butt I've ever seen.
Oh, it's really sweet. What a crazy day. This morning I woke up a possum.
ติดตามแผ่นที่ 2 ซุมื้อนี้ต่อไป
And now I'm a mammoth.
มาแล้วเด้อ แล้วเด้อ เด้อ มาแล้วเด้อ มิตรหมอแคนเด้อ แฟนหมอลำ มายามพี่น้อง เอาเสียงฮ้องกล่อมใจ กว่าสิได้เป็นไพพงศธร สู่หัดเขียน เฮียนก่อนทองคำนั้นเข้า ทองคำนั้น
ประสาสำผัว เฮ้ย ประสาสำผัว ประสาสำผัว สิเอาใหม่ก็ได้ บ่ได้สนใจนำปานใดดอก ไปไสกะซ่าง จ้างบ่ตาม กม. คันเจ้าบ่แคร์ข้อยบ่งืดเจ้าดอก บ่ได้เว้าหยอก สิขอบอกเอาไว้ ประสาสำผัว เฮ้ย ประสาสำผัว ประสาสำผัว ข้อยบ่ได้เว้าใหญ่ ปามื้อนี้เอามื้ออื่นก็ได้ คันเจ้าบ่หยุด คันบ่เซาหลายใจ สิหาเปลี่ยนผู้ใหม่ ระวังไว้คุณผัว สิเอาใหม่ ใหม่ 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 สิเอาใหม่ ใหม่ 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 สิเอาใหม่ สิเอาใหม่ สิเอาใหม่เด้อ สิเอาใหม่ สิเอาใหม่ ใหม่ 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 สิเอาใหม่ ใหม่ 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 สิเอาใหม่ สิเอาใหม่ สิเอาใหม่เด้อ สิเอาใหม่ สิเอาใหม่ ใหม่ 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 สิเอาใหม่ ใหม่ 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 สิเอาใหม่ สิเอาใหม่ สิเอาใหม่เด้อ สิเอาใหม่ สิเอาใหม่ ใหม่ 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 สิเอาใหม่ ใหม่ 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 สิเอาใหม่ สิเอาใหม่ สิเอาใหม่เด้อ สิเอาใหม่ สิเอาใหม่ ใหม่ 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 สิเอาใหม่ ใหม่ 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 สิเอาใหม่ สิเอาใหม่ สิเอาใหม่เด้อ สิเอาใหม่